สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวไก่นะครับเนาะบ่าวไก่จะพามาเฮ็ด ลาบเทา สู่พี่น้องกินเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ว่ามาเบิ่งได้นะครับเนาะว่าวัตถุดิบมีหยังแหน่เนาะครับบ่าวไก่จะพาเฮ็ด ลาบเทาสู่พี่น้องเบิ่งล่ะบ่าวไก่สิกินให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งวัตถุดิบเลยนะครับเนาะ ครับวัตถุดิบเฮาก็มี หอย นี่บ่าวไก่มีหอยมาใส่นะครับเนาะ มีบักเขือพวงแล้วมีตะไคร้ ต้นหอมบักเขือนะครับเนาะ แล้วก็
ใส่น้ำร้อนๆ
ใส่น้ำนี่ลาบเทานะครับมี
ใส่น้ำร้อนๆ
ป่นปลาทูเนาะใส่เนาะป่นปลาทูใส่เทาเฮาก็ลวกเรียบร้อยนะครับเนาะ ลวกเรียบร้อยมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้เนาะมื้อนี้เนาะ แม่บ้านเพิ่นบ่ออกกล้องเนาะแม่บ้านเพิ่นอายเนาะครับเนาะ อ่ะปรุงเลย ปรุงให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ
ใส่เขือลงไป
นี่เขือลงใส่ ไปเบิ่งพุ่น เขือลงใส่นะครับเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมีต้นหอมซอยนะครับเนาะ มีต้นหอมซอยคักแน่นี่ พี่น้องได้เบิ่งมีหัวหอยเนาะใส่หัวหอยนะครับมื้อนี้เนาะ ใส่หัวหอยเรียบร้อยเนาะ เทาเฮาก็ลวกเรียบร้อยเนาะครับเนาะบ่ได้ดิบเนาะเทาก็ได้ บ่ได้ดิบเฮ็ดเรียบร้อยอ่ะใส่เครื่องปรุงเฮา ตัวใดแนวแซ่บเฮา นี่มื้อนี้เนาะคนให้เบิ่งเนาะโคเล่โคเล่โคเล่นะครับนี่ลาบเทาเนาะครับเนาะ
โคเล่โคเล่
ลาบเทาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
บ่เห็นฮอดเท่าดอก
อาหารบ่เห็นเนาะเทานะครับเนาะเทามันน้อยเดียวนะครับเนาะ
เครื่องปรุง เครื่องปรุงมันหลาย
เครื่องปรุงมันหลายเนาะครับเนาะ ใส่ แนวแซ่บเฮาเด่นใส่แล้วบ่
นะ ชิม
ชิมเบิ่ง โอเคครับอ่ะ ยังก็เรียบร้อยแล้วว่าใกล้จะ ไปพ้อกัน ตอนกินได้แล้วครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่ปองป้ายพ่อแม่พี่น้องปองป้าย สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะมาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่าวไก่พามากิน ลาบเทานะครับลาบเทาเทากะบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะครับลาบเทา มีลูกโดด มีบักเขือพวง แล้วก็มีหัวหอยเนาะมื้อนี้เนาะใส่ ตะไคร้ซอยแล้วก็ผักแกงบ่ไก่บ่หลาย สิมีบักแตงเนาะครับเนาะนี่เมืองลาบเทาบ่ไก่ อ่ะกล่าวสวัสดี FC ทั้งในและต่างประเทศเนาะครับเนาะ ซอยที่เป็นกำลังใจให้บ่าวไก่เนาะครับเนาะ มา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 อย่าเบาหลายได้ห่าง มากินกับบ่าวไก่ด้วยนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ มาลาบเทาแซ่บๆพี่น้อง พี่ข้าวเหนียวอยู่พี่เด้อครับเด้อข้าวเหนียวอยู่พี่ครับ นี่ มีหัวหอยนะครับหอยเบิ่งสดน้ำซีมึงจักบาทก่อน แซ่บๆครับพี่น้อง มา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  คำแรกแหกมานเลยเนาะพี่มีลูกโดดพร้อมด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้องแบบเท่า มาเด้อมาเด้อข้าวเด้อ ใส่ลูกโดดเข้าไปเนาะ กับข้าวยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ก่อนไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ต้องเติมพลังก่อนครับ ก่อนไปเฮ็ดเวียก มีลูกโดดพร้อมเบิ่ง กินผู้เดียวคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย แม่บ้านเพิ่นบ่กินนำครับ บ้านเพิ่นเฮ็ดให้ซื่อๆ อัดมะเขือพวงเข้าหลายๆ คือหอยเผือ หมูคำใหญ่ คำใหญ่ คำโตๆ ใส่ลูกโดดพร้อม นี่ลูกโดดอยู่เทิงเนาะ ลุย คำตาสวบเนี่ย เทาก็บ่เห็นเนาะครับเนาะ เทาสั่งเพิ่นมา บ่แม่นเทาบ้านเฮา ลองสั่งมาเบิ่ง เทา สั่งมา เห็นเพิ่นขายในอันนั้นก็เลยสั่งมาลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดกินเบิ่ง <coughs> ซดน้ำหน่อยจะบัด ลองคอ <coughs> แซ่บแซ่บคัก ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เทามันก็บ่อยากนี่ปานใด เอามาต้มแล้วเทาก็ได้ ต้องเอามาต้มก่อน เอามาเฮ็ดให้มันสุกคักแน่ ยำหัวหอยนี่กึบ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 แล้วครับพี่น้องเด้อ เบิ่ง บ่แข็งแจงนะ ปากขวากขวากขวากหน่อย มันแซ่บ แซ่บคักอีหลี เบิ่ง ใส่ลูกโดดเนี่ย นี่ ลูกโดด มื้อนี้เฮ็ดหลายเติบ บ่าวไก่ว่าบ่าวไก่คือสิกินบ่เบิดมื้อนี้ เบิ่งเอาอีกจักคำก่อน คือบ่เบิดเด้อมื้อนี้ เบิ่งคักแล้ว เฮ็ดจนหลายอีหลีมื้อนี้ เผ็ดล่ะ เบิ่งพี่น้อง หัวหอย บ่าวไก่ใส่หัวหอยนำ เอ้า เต้นนำก็มีครับ บักแข้งเต้นเอาแต่ถ้วยนั่นก็มีครับ เนาะ กินดินนะบัด เข้าห้องท้อง เบิ่ง อิ่มเลยแหละพี่น้องเอ้ย บ่เบิดซ้ำมื้อนี้ เฮ็ดหลายเติบอยู่ สำหรับคลิปนี้กะบ่าวไก่กะสิได้อวยลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ จั่งใดกะบ่าวไก่กะขอฝากช่องบ่าวไก่ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวไก่เนาะครับเนาะ เอา บ่าวไก่ก็สิลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ บ่าวไก่ก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ